อีกเรื่องที่ต้องตรวจสอบเหมือนกัน โอ้โห แชร์กันว่อนเลยนะคะคุณผู้ชมว่ามีบ่อนพนันกลางกรุงอีกแล้วเหรอระบุท้องที่ด้วยนะคะ
ครับ
ว่าอยู่ในท้องที่สน.บุปผาราม บอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาตั้งวงพนันเล่นไฮโลกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายจนถึงเช้ามืดแน่แถมคนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที
ครับ
แต่ตำรวจบอกพอไปถึงแล้วเนี่ยไม่เจอใครเลยค่ะ ร้อนถึงผู้กำกับต้องออกมาชี้แจงนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ค่ะ
พรุ่งนี้วันอะไรวะ พรุ่งนี้19 20 ตุลา65อีก3 วันวันหยุดละ อีก3 วันวันหยุดนะพี่ใช่ปะ วันปิยะนะ ลาออกแล้ว ใช่ปะ เออ
เนี่ยค่ะเพจสายไหมต้องรอดโพสต์คลิปนี้ ระบุเวลาว่าเป็นช่วงตี 4นะคะพี่น้อยพี่เผยคุณผู้ชม
ครับ
สถานที่นี้อยู่แถวแถวคลองสานที่ฝั่งธน ดึกดื่นไม่หลับไม่นอนไม่รู้ทำอะไร ฝากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแวะไปดูหน่อยโฉงฉ่างเกิน ผู้โพสต์คลิปเขาระบุแบบนี้นะคะ
ครับ
ทีมข่าวสอบถามผู้โพสต์บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ขณะที่แวะไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็ได้ยินชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยพูดกันนะคะว่าบริเวณเนี้ยมีการลักลอบเล่นพนันมีบ่อนด้วยนะเขาก็เลยเข้าไปดูนะคะ เจอจริงๆเล่นไฮโลกันอยู่มีโต๊ะหนึ่งแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรพร้อมเลยค่ะ เท่าที่เห็นเนี่ยอันนี้ทางคนถ่ายคลิปเขาเชื่อว่านักพนันไม่ใช่ใครที่ไหนน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่แหละหมุนเวียนมาเข้าออกเล่นกันเรื่อยๆหลายสิบคนเลยนะคะ
ครับ
ก็เลยประสานให้โรงพักในพื้นที่มาตรวจสอบค่ะ
เหมือนว่าให้เตือนให้อะไรแบบนี้ครับ เพื่อแบบ มันเป็นการที่ว่าชาวบ้านอ่ะ คนทำมาหากินอ่ะ แม่ค้าตลาดอะไรแบบเนี้ยไปเล่นมันไม่ใช่คนมีสตุ้งสตางค์ซึ่งค่าเสียอะไรแบบเนี้ยคือเดี๋ยวมันจะเกิดอาชญากรรมอย่างอื่นได้แล้วคืออยากให้ตำรวจไปตาม แค่นั้นแหละครับจุดประสงค์หลักๆครับ
อ้าวอยากให้ตำรวจไปตามตำรวจก็ไปตามให้นะคะ
ครับ <laughs>
ท่านผู้กำกับการสน.บุปผารามค่ะโรงพักท้องที่เลยพันตำรวจเอกรัฐเกล้าอาณานุการพร้อมกำลังไปตรวจสอบสถานที่ที่ปรากฏในคลิปเลยนะคะโดยด้านหน้าเนี่ยที่เห็นอันนี้ในลักษณะเหมือนกับว่าเป็นร้านข้าวต้ม
ครับ
แต่ข้างหลังร้านนี่แหละที่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีการลักลอบเล่นพนันตามในคลิปเพราะว่าบริเวณนี้มันจะเป็นมุมที่มิดชิดค่ะอาจจะแอบเล่นพนันได้แต่ตำรวจเขาชี้แจงว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะเพราะเมื่อวันที่
อ่า
13 ตุลาคมที่ผ่านมาโรงพักบุปผารามเพิ่งไปจับนักพนันไป2คน
ครับ
ตอนนี้ส่งฟ้องศาลแล้วส่วนที่เมื่อคืนมีผู้ถ่ายคลิปได้เขาไปแจ้งสน.ตำรวจบอกตำรวจก็ไปทันทีเหมือนกันแต่เอ๊ะแปลกทำไมพอไปถึงไม่เจอการเล่นพนันพร้อมกันนี้ก็เลยขอความร่วมมือชาวบ้านอย่าลักลอบเล่นพนันอีกค่ะ
อืม สน.เนี่ยก็ได้เคยจับมาเมื่อวันที่ 13 ตุลาที่ผ่านมานะครับ ก็
ค่ะ
จับมาทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์กับทางเจ้าของนะครับว่า
อืม
อย่าให้ลูกค้าเนี่ยครับมาใช้สถานที่ของร้านนะครับ
อืม
เล่นการพนันเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ พอไปถ่ายคลิปปุ๊บเนี่ย ก็น่าจะมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรืออะไรยังไงเนี่ยไปคว้าคอเขานะครับ ก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะ เขาก็ได้มาพบกับตำรวจนะครับตำรวจก็ได้เอาไปดำเนินคดีนะครับสำหรับคนที่ไปคว้าคอเขาไว้เนี่ยครับไปข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับแล้วเปรียบเทียบปรับไปนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ผู้กำกับฝากบอกเลยถ้าชาวบ้านมีเบาะแสนะแจ้งตรงมาที่ผมเลยก็ได้
ครับ ถ้าแจ้งเนี่ยต้องไปโดยเร็วนะ
นี่ก็ว่าเร็วแล้วนะ
อย่าทิ้งไว้ข้ามคืน
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้